อุ๊ปส์ มิ้นต์ ชาลิดาหลุดพูดหรือตั้งใจ คู่นี้เป็นแฟนกันจริงดิ เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ถูกจับตามองเช่นกันว่า เอ๊ะ คู่จิ้นคู่นี้เป็นคู่จริงแล้วหรือเปล่าระหว่าง ซิงหฤษฎ์ ชีวการุณ และแจนพลอยชมพู สุภทรัพย์ โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นผลงานของทั้งคู่มากมาย อินสตาแกรมก็มีลงภาพและสตอรี่คู่กันไปไหนมาไหน ไปทำงานด้วยกันบ่อยครั้ง และมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้ชมอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดมิ้นต์ ชาลิดาพี่สาวของม่อนธนัญชัย ก็ได้ร่วมงานรายการกับสาวแจน ที่มีบางช่วงที่สาวมิ้นท์พูดถึงสาวแจนว่าแฟนน้องซิง สาวแจนก็ออกอาการเขินทันที จนเพื่อนๆในค่ายแซวสนั่นบอกไม่ปฏิเสธด้วย ยังไงก็ขอให้ชี้แจง ในขณะที่มีอีกคลิปโลกออนไลน์ต่างแชร์ที่สาวแจนและซิงกำลังนอนคุยกันผ่านโทรศัพท์ จนเพื่อนๆและแฟนคลับก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะบอกว่าเป็นแฟนกันจริงๆกันละเนี่ย